สวัสดีครับ การเจรจาต่อรองในชีวิตประจำวันมีความสำคัญมากนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าการเจรจาต่อรองในชีวิตประจำวันเนี่ยมีประเด็นหลาย ๆ ประเด็นด้วยกัน เราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับนิยามความหมายเบื้องต้นของการเจรจาต่อรองครับ ทักษะในการเจรจาต่อรองนะครับ และก็องค์ประกอบต่างๆ ในการเจรจาต่อรอง เพื่อที่จะทำให้การเจรจาต่อรองในแต่ละครั้งเนี่ยประสบความสำเร็จนั่นเองครับ การเจรจาต่อรองนะครับ นิยามความหมายก็คือ ตรงกับคำว่า negotiation ครับในภาษาอังกฤษครับ เป็นกระบวนการของการสื่อสารแบบครบวงจรตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไปครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กร หน่วยงาน บริษัท บุคคลก็ตามครับ ที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน เพื่อที่จะบรรลุข้อตกลงร่วมกันอย่างสมดุล เมื่อเราฟังเช่นนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการเจรจาต่อรองเนี่ยดูแล้วสบายสบายดูแล้วไม่เสียหายอะไรถูกต้องไหมครับ แต่เราไปดูคำว่าการต่อรองครับ การต่อรองตรงกับคำว่า bargaining ในภาษาอังกฤษครับ จะมีลักษณะของการแข่งขันครับ เพื่อให้ได้รับผลประโยชน์ต่อตนเองมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการต่อรองจะต้องมีผู้แพ้มีผู้ชนะ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเนี่ยการเจรจาต่อรองกับการต่อรองไม่เหมือนกันนะครับ แล้วเราไปดูกันครับว่าเมื่อเราเจรจาต่อรองอะไรแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องเกิดจากบุคคลสองฝ่ายที่มีวัตถุประสงค์เดียวกัน มีผลประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็สิ่งที่ยอมรับเงื่อนไขซึ่งกันและกันได้อย่างเสมอภาค เราเรียกว่า win-win negotiation ครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าทุกทุกคนชนะ ชนะในที่นี้คืออะไรครับ ฝ่ายหนึ่งก็ไม่เสียประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เสียประโยชน์ ทั้งสองฝ่ายยอมรับข้อตกลงของตนเองที่วางไว้ได้ นี่เขาเรียกว่า win-win ครับ ทุกๆคนชนะ เราชนะ เขาก็ชนะเช่นกันครับ ต่อไปความสำคัญครับของการเจรจาต่อรองมีอะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่งครับทำให้คู่เจรจาเกิดการยอมรับ เพราะเราเจรจาต่อรองนะครับทั้งสองฝ่ายต้องเกิดการยอมรับซึ่งกันและกัน ถ้าไม่ยอมรับแล้วเนี่ยก็จะเจรจาต่อรองกันไปไม่ได้ ข้อที่สองครับร่วมกันขจัดและแก้ปัญหาความขัดแย้งครับ ในการต่อรองขณะที่เราต่อรองนะครับ เราก็จะเกิดปัญหาทั้งสองฝ่ายจะต้องขจัดปัญหาเหล่านั้นไปให้ได้ เพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับที่เราวางไว้ ข้อที่สามครับสามารถควบคุมอารมณ์และสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้นการเจรจาต่อรองเนี่ยเราไม่หวังผลแพ้ชนะครับเพราะทุกคนชนะชนะดังนั้นเนี่ยควบคุมอารมณ์ได้ครับไม่เสียเปรียบและก็ข้อที่สี่ช่วยรักษาสัมพันธภาพที่ดีระหว่างคู่เจรจาได้อีกด้วยครับ แล้วเราไปดูกันครับว่าปัจจัยใดบ้างที่มีผลต่อผู้เจรจาต่อรองและการเจรจาต่อรองครับหนึ่งคือทักษะการสื่อสารครับคนที่เจรจาต่อรองได้เนี่ยจะต้องมีทักษะการสื่อสารที่ดีเยี่ยมเลยครับไม่ว่าจะเป็นการฟังพูดอ่านเขียนต้องมีครับบุคลิกภาพก็ต้องมีด้วยครับเพราะว่าเราไปเจรจาต่อรองเนี่ยจะต้องดูน่าเชื่อถือถูกต้องไหมครับทัศนคติต้องดีด้วยครับ ข้อที่สองครับการพูดเพื่อให้ข้อมูลครับข้อมูลจะต้องเป็นอย่างไรจะต้องละเอียดรอบคอบนะครับรู้ลึกรู้จริงของคู่เจรจาต่อรองนั้นนะครับข้อที่สามครับ ผู้พูดเพื่อโน้มน้าวนะครับการพูดเพื่อโน้มน้าวใจการเจรจาต่อรองต้องโน้มน้าวครับให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับข้อตกลงเราให้ได้เทคนิคการนำเสนอมีอะไรบ้างนะครับเช่นการให้ดูตัวอย่างครับหุ่นจำลองนะครับภาพประกอบหรือว่าตัวอย่างของกราฟิกต่างๆบุคลิกภาพก็ต้องดีครับบุคลิกภาพดูจากการแต่งกายก็ได้นะครับหรือว่าการแสดงสีหน้าต่างๆพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาก็สำคัญครับรู้เขารู้เรารบกี่ครั้งก็ชนะ ทุกครั้งถูกต้องไหมครับดังนั้นรู้เขารู้อะไรรู้ข้อได้เปรียบเสียเปรียบทุกประการเลยครับ รู้เรารู้อะไรครับรู้สิ่งที่เราเป็นอยู่ในสิ่งที่เราเป็นจริงและคนอื่นเขามองตามสิ่งที่เราเป็นด้วยนะครับต้องรู้แบบนั้น ทักษะในการสื่อสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆก็ตามนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า มีความจำเป็นนะครับ ที่กล่าวไปแล้วข้างต้นก็จะมีนะครับในสิ่งที่เราสามารถเสนอทางออกนะครับตัวเลือกที่หลากหลายได้นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยง่ายๆมากเลยที่เราสามารถกระทำได้นะครับแล้วสิ่งที่เราสามารถที่จะคิดต่อยอดได้นะครับองค์ประกอบต่างๆที่กล่าวไปแล้วข้างต้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า เราจะสื่อสารหรือเราจะเจรจาต่อคู่เจรจาที่สำคัญเนี่ยเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างคำนึงถึงทั้งทางด้านบุคลิกภาพหรือการสื่อสารการโน้มน้าวใจการให้ข้อมูลต่างๆนี่คือประสิทธิภาพแล้วเราจะได้เจรจาได้อย่างครบถ้วนแล้วก็เกิดคุณภาพทั้งสองฝ่ายครับ การเจรจาต่อรองที่จะเกิดความสำเร็จได้นั้นเราต้องมีหลักครับหลักสำคัญเลยคือเราต้องรู้ว่าหัวใจของการเจรจาต่อรองมีอะไรบ้างและอำนาจการต่อรองเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างครับ แนวคิดสำคัญเลยครับการเจรจาต่อรองก็คือชนะชนะนะครับก็คือ win-win concept นั่นเองก็คือไม่มีผู้แพ้ นะครับการเจรจาต่อรองเนี่ยทั้งคู่เนี่ยจะต้องนะครับประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งคู่ก็คือยอมรับเงื่อนไขทั้งสองฝ่ายได้สิ่งที่จะปรากฏในการเจรจาต่อรองมีอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งความเกี่ยวข้องของทั้งสองฝ่ายเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับเช่นเกี่ยวข้องกันเป็นบริษัทเครือเดียวกันหรือเกี่ยวข้องกันเป็นเพื่อนกันนะครับเจรจาต่อรองกันได้ง่ายมากขึ้นหรือข้อที่สองครับความสนความสนใจร่วมกันครับมีความต้องการร่วมกันสนใจร่วมกันประเด็นเดียวกันมีความมุ่งหมายเดียวกันนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในการเจรจาต่อรองก็จะทำให้บรรลุผลสำเร็จได้มากขึ้นเช่นกันครับหรือข้อที่สามครับความเข้าใจบทบาทและความจำเป็นนะครับของสิ่งที่จะเจรจาต่อรองนะครับสิ่งที่จะจะเจรจาต่อรองนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเข้าใจบทบาทและความจำเป็นซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยเราเต็มใจแลกเปลี่ยนและตรวจสอบข้อเสนอนะครับหมายความว่า ทั้งคู่นะครับมีความที่จะต้องการบอกถึงรายละเอียดของตนเองเพื่อที่จะให้คู่เจรจาต่อรองเนี่ยทราบว่าเรามีประเด็นอะไรบ้างมีรายละเอียดอะไรบ้างเข้าใจบทบาทของเรานะครับเราก็จะเกิดการเจรจาต่อรองเนี่ยได้อย่างสำเร็จได้ด้วยเช่นกันและสิ่งสำคัญครับความมั่นใจที่มีต่อกันนะครับก็คือทั้งคู่เนี่ยก็ต้องเสนอทางออกที่ดีกว่าเราต้องเลือกทางออกที่ดีกว่าให้กับคู่เจรจาต่อรองเสมอครับหรือหาทางออกที่ดีกว่าให้กับคู่เจรจาต่อรองเสมอด้วยเช่นกันเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนไม่อยากได้ในสิ่งที่ไม่ดีทุกคนอยากได้ในสิ่งที่ดีกว่านี่คือการเจรจาต่อรองที่บรรลุผลสำเร็จครับเมื่อเรารู้แล้วว่า ทุกฝ่ายทั้งสองฝ่ายนะครับต่างที่จะมอบทางออกมอบสิ่งดีๆให้แก่กันแล้วเนี่ยความมั่นใจที่เกิดขึ้นเราก็ย่อมที่จะประสบความสำเร็จโดยการตกลงในการยอมรับทำสัญญาหรือทำข้อตกลงร่วมกันนั่นเองครับ อำนาจการต่อรองก็มีทั้งเงินครับเงินก็เป็นอำนาจต่อรองอย่างหนึ่งที่สำคัญครับข้อมูลครับข้อมูลเคล็ดลับครับความลับต่างๆอย่างเช่นโควิด สิบเก้า นะครับในปัจจุบันนะครับวัคซีนที่เกิดขึ้นนะครับนี่ก็เป็นความลับนะครับประเทศไหนคิดวัคซีนได้ก่อนก็เป็นข้อมูลที่สำคัญครับที่สามารถต่อรองในทุกประเทศได้ในโลกใบนี้เวลาก็เช่นกันครับเวลาทุกคนอยากได้เวลาที่น้อยแต่ไปถึงเร็วเช่นขึ้นทางด่วนมีคอนโดติด บี ที เอส ติดรถไฟฟ้านะครับก็ต้อง จ่ายเงินที่มากกว่านี่คืออำนาจในการต่อรองที่เราเลี่ยงไม่ได้เพราะเราอยากได้ความสะดวกสบายนั่นเองถูกต้องไหมครับ ทางเลือกทางเลือกถ้ามีทางเลือกที่หลากหลายมีหลายทางเลือกที่จะให้เราเลือกเราจะต่อรองได้มากขึ้นเช่น บริษัทหนึ่งมีทางเลือกที่จะให้คู่เจรจาเนี่ยสามารถที่จะผ่อนจ่ายได้นะครับหรือว่าจ่ายแบบ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หรือว่าจ่ายแบบไหนก็ได้มีหลายๆทางเลือกเนี่ยก็จะทำให้คู่เจรจาต่อรองเนี่ยมีความพึงพอใจมากยิ่งขึ้นครับเครือข่ายครับเครือข่ายความสัมพันธ์เราจะเห็นได้ว่าบริษัทแต่ละบริษัทบางบริษัทก็จะมีบริษัทในเครือหรือว่าสหพันธ์อย่างเนี้ยเมื่อเราเห็นว่าบริษัทในเครือแสดงว่าเขาไม่ได้มีแค่บริษัทเดียวหรือมีแค่หนึ่งบริษัทนั่นคืออำนาจการต่อรองครับถ้าจะไปต่อรองกับบริษัทไหนเรามีคำว่าในเครือต่อท้ายเราก็จะเห็นว่ามีอำนาจในการต่อรองมากกว่าอีกบริษัทหนึ่งแน่นอนเราจะเห็นได้ว่า อำนาจในการต่อรองนะครับแล้ว แนวคิดสำคัญหรือหัวใจสำคัญของการเจรจาต่อรองเนี่ยมีความสำคัญครับแค่เราทำความเข้าใจและรู้จัก กับหัวใจในการเจรจาต่อรองและอำนาจในการต่อรองแค่นี้เราก็เจรจาต่อรองได้สำเร็จแล้วครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่านักเจรจาต่อรองที่ดีเขาทำกันอย่างไรที่จะให้การเจรจาต่อรองในแต่ละครั้งประสบความสำเร็จ คลิปนี้มีคำตอบให้กับคุณครับวิธีการดำเนินการเจรจาต่อรองมีวิธีอะไรบ้าง หก วิธีหรือ หก ขั้นตอนของการดำเนินการเจรจาต่อรองมีด้วยกันดังนี้ครับ วิธีที่หนึ่งครับการเปิดการเจรจาต่อรองเราเปิดการเจรจาต่อรองเหมือนเราเปิดบ้านต้อนรับกับคู่เจรจาต่อรองให้เข้ามาในบ้านเราครับเราเน้นอะไรเน้นเรื่องการสร้างบรรยากาศที่ดีครับเราผูกมิตรเขาไว้เราใช้ภาษาต้อนรับเขาเราให้เกียรติเขาครับต้องเป็นมิตรให้เกียรติยกย่องเน้นความสุภาพครับและก็เน้นประโยชน์ร่วมกันนี่คือการเปิดการเจรจาต่อรองที่ดีครับเราจะใช้คำว่าเรามากกว่าฝ่ายผมหรือฝ่ายคุณจะเห็นได้ว่าไม่ว่านักเจรจาต่อรองหรือใครหลายๆคนนะครับเมื่อไปต่อรองกับอีกฝ่ายหนึ่งจะใช้คำว่าเราเพราะคำว่าเราแสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิดแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพมากกว่าคำว่าฝ่ายผมฝ่ายคุณนั่นเองนะครับสองครับการปรึกษาหารือการปรึกษาหารือเป็นการที่เราต้องการที่จะทราบลักษณะของความต้องการความจำเป็นและความปรารถนาของคู่เจรจาต่อรองได้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราเนี่ยสามารถที่จะมอบอะไรให้กับเขาได้บ้างการปรึกษาหารือเป็นส่วนสำคัญครับที่จะทำให้คู่เจรจาต่อรองเนี่ยประทับใจตัวเราเองได้ด้วยเช่นกันครับ สามครับเทคนิคการนำเสนอครับเทคนิคการนำเสนอในการเจรจาต่อรองมีหลากหลายรูปแบบครับเราแค่พูดแค่เจรจาอย่างเดียวเนี่ยไม่พอครับเราต้องมีเทคนิคด้วยเทคนิคในที่นี้คือการให้ โสตทัศนูปกรณ์ประกอบเพิ่มเติม อย่างเช่น การนำภาพมาประกอบ มีแผนภูมิ มีแผนภาพ หรือหุ่นจำลองครับ มาใช้ในการประกอบ หรือนำของจริงมาเลยครับนำพยานมาด้วยนำผู้ใช้มาด้วยก็ได้ อย่างนี้นี่คือเทคนิคการนำเสนอ ถ้านักเจรจาต่อรองขาดเทคนิคนี้ ย่อมที่จะทำให้การเจรจาต่อรองเนี่ย ไม่มีประสิทธิภาพแน่นอนครับ ข้อที่สี่ครับ การต่อรองครับ การต่อรองถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากที่สุดครับ นะครับ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากในการเจรจาต่อรอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าการต่อรองนี้เนี่ยเป็นการที่เรากำลังดำเนินการต่อรองนะครับ คู่เจรจาจะตกลงหรือไม่ตกลงก็อยู่ตรงขั้นตอนนี้ เราเจรจาอย่างไรบ้าง อย่างเช่นเราต่อรองอะไรบางอย่าง เราต้องมีการ ผ่อน เราต้องมีการ รุกใช่ไหมครับอ่าถ้าสมมุติว่าคู่เจรจาต่อรองเราเนี่ยเกิดความลังเลสงสัย เราต้องตั้งคำถามแล้วครับ เราต้องเออมอบข้อมูลที่สำคัญสำคัญให้เกิดความสนใจ ต้องให้คู่เจรจาต่อรองเนี่ยตอบคำว่าใช่ ใช่ และใช่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นผลที่จะทำให้เรารู้ว่านั่นคือความสำเร็จเกิดขึ้นได้ในไม่ช้านั่นเองครับ ขั้นตอนที่ห้าครับ การหาข้อยุติและข้อตกลงครับ การหาข้อยุติและข้อตกลงเนี่ยเป็นขั้นตอนหนึ่งที่เราจะต้อง เกิดขึ้นในการเจรจาต่อรองในแต่ละครั้งครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีข้อยุตินั่นหมายความว่าอะไรครับ เราเสียเวลาไปเปล่าประโยชน์ และเรามาทำเรามาเจรจาต่อรองเนี่ยไม่ได้ผลนั่นเอง การหาข้อยุติคือหาอะไร หาในสิ่งที่สามารถไปปฏิบัติได้นั่นเองครับ ไปปฏิบัติได้คือคู่เจรจาต่อรองเนี่ยปฏิบัติได้เหมือนกับเรา เราก็ปฏิบัติได้เช่นเดียวกับเขา คือความเท่าเทียมกันนั่นเองครับ หรือมีความเป็นรูปธรรมครับ ต้องมีความชัดเจนครับ จะให้ทำอย่างไรนะครับ จะให้ปฏิบัติเช่นใด จะต้องเป็นความชัดเจนและเป็นรูปธรรมที่สามารถจับต้องได้นะครับ และก็ไม่มองข้ามในรายละเอียดนะครับ เช่น เรื่องราคานะครับ หรือว่าเรื่องเวลาต้องไม่มองข้าม สิ่งเหล่านี้คือสิ่งสำคัญนะครับ ในการหาข้อยุติและข้อตกลงนั่นเอง นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ การปิดเจรจาการต่อรอง นักเจรจาต่อรองหลายๆท่านต้องการขั้นตอนนี้มากที่สุดครับ เพราะถ้าเราปิดการเจรจาต่อรองได้ นั่นหมายความว่าเราประสบความสำเร็จแล้วครับ เราได้อะไรบ้าง ได้ผลที่คุ้มค่า ผลที่คุ้มค่าคือผลคุ้มค่ากับใคร กับผู้เจรจา กับผู้เจรจาต่อรองเอง กับคู่เจรจาต่อรองเราด้วย หรือเป็นไปตามเป้าหมาย เมื่อเราปิดการเจรจาต่อรองได้ นั่นหมายความว่าการเจรจาต่อรองของเราเนี่ยบรรลุตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ที่เราวางไว้ และคู่เจรจาต่อรองก็บรรลุด้วยเช่นกัน ความประสงค์ที่ได้รับการตอบสนอง ทั้งสองฝ่ายได้รับการตอบสนองครับ ชนะชนะหรือวินวินด้วยกันทั้งคู่ คู่เจรจาเต็มใจที่จะต่อรองกันอีกครั้งในโอกาสหน้า การเจรจาต่อรองทุกๆ ครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเจรจาเราจะเจรจาต่อรองในครั้งเดียวแล้วจบ แต่ถ้าเราเจรจาต่อรองแล้วเนี่ยมีการเจรจาต่อรอง มีการสานความสัมพันธ์ใหม่ในครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเกิดผลดีกับการเจรจาต่อรองนั้นด้วย และก็การเจรจาต่อรองนั้นเนี่ยจะยืดยาวมากยิ่งขึ้นครับ เราจะเห็นได้ว่าการเจรจาต่อรองทั้ง หก ขั้นเนี่ยมีความสำคัญมากครับ ตั้งแต่ขั้นเปิดการเจรจาต่อรอง และขั้นปิดการเจรจาต่อรองครับ จงจำไว้นะครับว่าปิดและก็เปิดให้ประทับใจครับ ใส่ใจทุกกระบวนการเจรจาครับ ก็จะทำให้คุณเจรจาต่อรองได้ผลสำเร็จ และก็ไปถึงเส้นชัยได้ครับ เคยตั้งข้อสงสัยไหมครับว่านักเจรจาต่อรองที่ดีเนี่ยจะต้องมีลักษณะอย่างไร แล้วเขาเหล่านั้นเนี่ยมีกระบวนการเจรจาต่อรองอย่างไร เพื่อที่จะให้การเจรจาต่อรองในแต่ละครั้งประสบความสำเร็จ เรามีคำตอบให้กับช่วงนี้ครับ ผู้เจรจาต่อรองที่ดีนั้นเนี่ยจะต้องพิจารณาโดยครอบคลุมถึงประเด็นลักษณะต่างๆ ดังต่อไปนี้ครับ ประเด็นแรกคือจำนวนของผู้เจรจาต่อรองครับถ้าเรามีผู้เจรจาต่อรองที่น้อย เราสามารถที่จะกำหนดขอบเขตได้ครับว่าเราจะใช้กลกลยุทธ์หรือว่าเทคนิคอะไรมาใช้ในการเจรจาต่อรอง แต่ถ้าเรามีจำนวนผู้เจรจาต่อรองที่เยอะเนี่ยมีความหลากหลายความแตกต่างกันเยอะ เราต้องใช้ทักษะและก็ความเชี่ยวชาญประสบการณ์ที่สั่งสมมาในการดำเนินการนั่นเองครับ หรือข้อที่สองครับผู้เจรจาต่อรองเป็นตัวแทนของใครเป็นตัวแทนของฝ่ายบุคคล บุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือเป็นตัวแทนของฝ่ายสาธารณะ เพราะว่าเป้าหมายของทั้งสองฝ่ายมีความแตกต่างกันครับ ฝ่ายบุคคลก็จะมีเป้าหมายในวงแคบ ฝ่ายสาธารณะจะมีเป้าหมายในภาพรวมที่กว้างขวางและให้ประโยชน์ต่อสังคมครับ ข้อที่สามครับ ลักษณะทางด้านบุคลิกภาพ บุคลิกภาพคือสิ่งที่จำเป็นที่มองข้ามไม่ได้เลยสำหรับผู้เจรจาต่อรอง เพราะบุคลิกภาพเหมือนเป็นหน้าต่างบานแรกที่จะทำให้ผู้เจรจาต่อรองเนี่ยประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย การใช้น้ำเสียง การใช้ถ้อยคำ การใช้สีหน้า หรือการใช้พฤติกรรมต่างๆในระหว่างการเจรจาต่อรองนั่นเองครับ เราไปดูกันซิว่ากระบวนการเจรจาต่อรองเนี่ยมีด้วยกันกี่แบบ และก่อนที่จะมีการเจรจาต่อรองเนี่ยเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง หากจะพูดถึงกระบวนการเจรจาต่อรองเนี่ยเราแบ่งเป็นขั้นตอนได้ทั้งหมดเนี่ยห้าขั้นตอนนะครับ แบ่งตามลักษณะตัวอักษรภาษาอังกฤษคือ A B C D E นะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นนะครับ กระบวนการเจรจาต่อรองเนี่ยสิ่งสำคัญหรือกฎเหล็กเลยของการเจรจาต่อรองคือไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดครับ จะต้องไม่ประมาณการหรือประเมินความสามารถของคู่เจรจาต่อรองนั้นต่ำจนเกินไป เรามาดูกระบวนการเจรจาต่อรองนะครับ กระบวนการแรกนะครับ ตัว A นะครับ ก็คือมาจากคำว่า analyze ก็คือการวิเคราะห์ วิเคราะห์คือเพื่อเตรียมรากฐานหรือพื้นฐานสำหรับการเจรจาต่อรอง เตรียมอะไรบ้างครับ ข้อมูลของเราครับต้องเตรียมให้พร้อมครับ ข้อมูลของคู่เจรจาต่อรองต้องเตรียมให้ลึกซึ้งมากกว่าเดิมนะครับ วิเคราะห์ต่างๆมากมายทำให้เราเนี่ยเข้าใจเขาเข้าใจเรา เราก็จะเจรจาต่อรองได้มากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่สองครับ build นะครับ B build relationship ครับ สร้างความสัมพันธ์ครับ เพื่อสร้างความไว้วางใจให้กับคู่เจรจาต่อรองครับ โดยแสดงถึงความเชื่อถือหรือมุมมองที่เหมาะสม การสร้างความสัมพันธ์สร้างอย่างไรคือเราทักทายครับ ทักทายเราใช้ชื่อตำแหน่งชื่อบริษัทก็ได้นะครับในการเจรจาต่อรอง และก็มีทัศนคติที่ดีด้วยนะครับ จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีด้วย และก็ไม่เร่งรัดเขาจนเกินไปนะครับ มีพฤติกรรมที่เหมาะสมนะครับ ต่อไป C ครับ communication การสื่อสารครับ เพื่อทำให้ประเด็นกระจ่างชัดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และกำหนดขอบข่ายต่างๆ ของการตกลงร่วมกันเนี่ยและไม่ตกลงร่วมกันเนี่ยให้ชัดเจนครับ การสื่อสารคือสิ่งสำคัญครับ เราจะสื่อสารอะไรบ้าง เราต้องกำหนดให้ครบถ้วน สื่อสารในประเด็นของข้อได้เปรียบ ข้อเสียเปรียบนะครับ ในระหว่างการเจรจาต่อรอง เราสื่อสารถึงจุดแข็ง จุดอ่อน หรือข้อตกลงร่วมกัน ถ้าเราสื่อสารกันอย่างชัดเจนเนี่ยเราก็จะเจรจาต่อรองกันได้อย่างเข้าใจกันและตกลงร่วมกันได้ครับ ตัว D ครับ discussion ครับนะครับ discuss นะครับ อภิปราย การอภิปรายเนี่ยคือการสำรวจครับคำตอบนะครับ เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่การเจรจาต่อรองได้ การอภิปรายคือการระดมความคิดกันครับ รวมกันเป็นกลุ่มครับ เราอาจจะลงทุนต่ำแต่เราได้ผลประโยชน์ที่สูงครับ นี่คือการอภิปราย เมื่อเราอภิปรายแล้วเนี่ยเราต้องตั้งคำถามแบบปลายเปิดครับ ปลายเปิดจะเป็นการอภิปรายที่จะก่อให้เกิดผลที่มากที่สุด เราได้คำตอบที่หลากหลาย เพื่อที่จะหาข้อตกลง หาแนวทาง หาข้อยุติร่วมกันในประเด็นในประเด็นใดประเด็นหนึ่งที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นทำให้ประเด็นต่างๆที่เรากำลังที่จะเจรจาต่อรองนั้นเนี่ยครอบคลุมในเนื้อหานะครับต่างๆได้เป็นอย่างดี ตัวที่ตัวต่อไปครับ ตัว E ครับ N ครับ สิ้นสุด เพื่อมุ่งเสาะหาการปิดการเจรจาต่อรอง เมื่อเราเจรจาต่อรองแล้วเนี่ยเราต้องหาข้อสิ้นสุดครับ เมื่อเราปิดการเจรจาต่อรองได้ นั่นหมายความว่าเราบรรลุกระบวนการเจรจาต่อรองแล้วครับ การปิดการเจรจาต่อรองไม่ใช่แค่ปิดว่าเขารับข้อตกลงร่วมกันกับเรา แต่เป็นการปิดเพื่อที่จะให้รู้ว่าเขาจะสานสัมพันธ์กับเราในโอกาสหน้าอีกต่อไป จะเห็นได้ว่า ห้า กระบวนการเจรจาต่อรอง ถ้าเรานำ ห้า กระบวนการขั้นต้นนี้แล้วนำไปใช้แล้วเนี่ยเราเราจะเจรจาต่อรองได้ประสบความสำเร็จครับ เมื่อ ห้า ขั้นตอน A B C D E เรียบร้อยแล้วเนี่ยการเจรจาต่อรองย่อมเกิดความสำเร็จและประสบความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพครับ ครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าการเจรจาต่อรองเนี่ย ไม่มีประเด็น สิ่งที่นำมาเพื่อที่จะสร้างให้เกิดความสำเร็จได้แต่วันนี้เรามี ยุทธวิธีครับและก็กลยุทธ์เพื่อที่จะให้รู้ว่าเราจะมีกลยุทธ์และยุทธวิธีในการเจรจาต่อรองอย่างไรเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จคิดง่ายๆเลยครับว่ากลยุทธ์ถ้านึกถึงหนังจีนกำลังภายในครับกลยุทธ์ก็คือคัมภีร์คัมภีร์หนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยไปสู่จุดหมายได้ไปถึงเส้นชัยได้ แต่ยุทธวิธีก็คือกระบวนท่ากระบวนท่าคือรายละเอียดต่างๆที่จะทำให้เราเนี่ย รู้วิธีว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้กลยุทธ์นั้นเนี่ยประสบความสำเร็จเรามาดูกันครับว่ากลยุทธ์การเจรจาต่อรองเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ห้า กลยุทธ์การเจรจาต่อรองสำหรับการจัดการกับความขัดแย้ง การเจรจาต่อรองทุกขั้นตอนย่อมมีความขัดแย้งครับในระหว่างที่เราเจรจาต่อรองกับคู่เจรจาเนี่ยย่อมมีความไม่เข้าใจกันไม่ลงรอยกันเราต้องมีการจัดการกับความขัดแย้งนั้น อย่างแรกครับข้อที่หนึ่งครับกลยุทธ์การต่อสู้การต่อสู้ในที่นี้คือต้องให้รู้แพ้รู้ชนะกันไปเลยครับว่าเราจะได้หรือเราจะแพ้นะครับเราจะใช้กลวิธีอะไรบ้างมีการขู่ครับการลงโทษนะครับ ซึ่งกลยุทธ์การต่อสู้นี้เนี่ย นักเจรจาต่อรองหลายๆท่านเนี่ยเขาบอกไว้ว่าไม่เหมาะสมต่อการเจรจาต่อรองครับเพราะว่าเป็นลักษณะของการที่ มองถึงชัยชนะมากจนเกินไปโดยไม่มองเลยว่าคู่เจรจาต่อรองเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างอันนี้ก็ไม่ควรใช้ครับ ข้อที่สองครับกลยุทธ์การทำให้ราบรื่นในระหว่างที่เราเจรจาต่อรองเนี่ยย่อมมีความขลุกขลักย่อมมีอุปสรรคย่อมมีความขัดแย้ง เราจะทำอย่างไรที่จะก่อให้เกิดการราบรื่นเนี่ยการราบรื่นในที่นี้คือเราจะเป็นไปในลักษณะชั่วคราวเท่านั้นครับมันจะไม่ราบรื่นตลอดการเจรจานะครับหรือความขัดแย้งเนี่ยอาจจะได้รับการแก้ไขนะครับแก้ไขแค่บางจุดเท่านั้นแล้วจุดต่อไปก็จะเกิดการขัดแย้งอีกนะครับราบรื่นแต่ไม่ราบเรียบเสมอไปนะครับต่อไปข้อที่สามครับกลยุทธ์การหลีกเลี่ยงการหลีกเลี่ยงในที่นี้คือฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดถอนตัวออกจากความขัดแย้งนั่นหมายความว่าเขายุติการเจรจาต่อรองอันนี้ไม่เป็นผลดีแน่นอนกับคู่เจรจาต่อรองถูกต้องไหมครับดังนั้นจะทำอย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้หลีกเลี่ยงนะครับเราต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของตนเองและผู้อื่นนะครับที่ต่ำหมายความว่าอะไรเราต้องคำนึงว่า คู่เจรจาต่อรองเนี่ยมีผลประโยชน์ร่วมกันกับเราแบบเท่าเทียมกันอย่างเสมอภาคครับ ข้อที่สี่ครับกลยุทธ์การต่อรอง กลยุทธ์การต่อรองตรงนี้เนี่ยสำคัญแล้วครับก็คือชนะบางอย่างสูญเสียไปบางอย่างแต่คำว่าชนะบางอย่างสูญเสียไปบางอย่างเนี่ยไม่ได้เสียประโยชน์นะครับก็คือทั้งคู่ต่างฝ่ายเนี่ยต่างได้ชนะเท่ากันแต่แต่ละฝ่ายเนี่ยจะสูญเสียอะไรบางอย่างของตนเองไปเล็กน้อยเท่านั้นนะครับให้ผลการต่อรองค่อนข้างที่จะเท่าเทียมกันนะครับเกิดเกณฑ์ในการแบ่งว่าเราจะใช้อะไรมาเป็นการต่อรองเราจะใช้ประเด็นอะไรมาเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบอันนี้คือชัดเจนมากกลยุทธ์การต่อรองครับ ต่อไปข้อที่ห้าครับกลยุทธ์การแก้ไขปัญหา การแก้ไขปัญหาคืออะไรในระหว่างที่เราเจรจาต่อรองมีความขัดแย้งมีปัญหาทำอย่างไร ก็ต้องให้ความสำคัญทั้งผลประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นถ้าเราแก้ไขปัญหาด้วยยึดผลประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้งปัญหาย่อมไม่ยุติเราต้องมองปัญหาคนอื่นด้วยครับของคู่เจรจาของเราด้วยเราจะแก้ปัญหาได้ บรรลุข้อตกลงร่วมกันครับการบรรลุข้อตกลงร่วมกันก็คือการแก้ปัญหาแล้วสำเร็จนั่นเองแล้วก็เกิดประโยชน์แก่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคู่เจรจาต่อรองที่อยู่ตรงหน้าเราหรือบริษัทของเราที่ส่งเรามาเป็นตัวแทนนั่นเอง นะครับ ยุทธวิธีในการเจรจาต่อรองครับยุทธวิธีที่สำคัญครับก็คือกระบวนท่ายุทธวิธีก็จะอยู่ภายใต้กลยุทธ์นั่นเองนะครับยุทธวิธีมีอะไรบ้างหนึ่งคือยุทธวิธีที่ใช้วาจาครับ และสองยุทธวิธีที่ไม่ใช้วาจาที่ใช้วาจาเช่นอะไรบ้างครับการให้สัญญา การให้รางวัล การเตือนการเปิดเผยตนเองการสั่งอันทั้งหมดนี้เราใช้วาจาหมดเลยสัญญาสัญญาว่าจะทำให้ได้สัญญาว่าจะเป็นข้อตกลงกันเท่านี้เท่านี้สัญญาเป็นจริงเป็นจังยึดมั่นเชื่อมั่นคู่เจรจาตกลงการให้รางวัลให้รางวัลคือให้อะไรผลตอบแทนครับให้ของสมนาคุณนะครับหรือให้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างต่อคู่เจรจา ต่อคู่เจรจาของเราด้วยการเตือนเตือนคือเตือนอะไรใช้ถ้อยคำในการเสนอแนะแต่จะเป็นเชิงลบครับไม่เป็นเชิงบวกนะครับการเปิดเผยตนเองเปิดเผยข้อมูลครับนะครับเปิดเผยอย่างสง่าผ่าเผยเลยและก็การสั่งนะครับเหล่านี้ก็ด้วยเช่นกันหรือยุทธวิธีที่ไม่ใช้วาจาก็ได้นิ่งเงียบไปเลยครับ การจ้องหน้าการสัมผัส เหล่านี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับในการเจรจาต่อรองการเงียบไม่ใช่ว่าการตกลงและไม่ตกลงคู่เจรจาต้องดูให้ดีจ้องหน้าแสดงถึงความพอใจหรือไม่พอใจหรือการสัมผัสแสดงถึงอะไรบางอย่างของความมีอิทธิพลหรือเปล่านะครับเราต้องดูตรงนี้ด้วยดังนั้นจะเห็นได้ว่า กลยุทธ์และยุทธวิธีที่กล่าวไปแล้วข้างต้นมีความสำคัญครับนักเจรจาต่อรองนะครับที่เพียบพร้อมด้วยกลยุทธ์และยุทธวิธีเนี่ย นักเจรจาต่อรองผู้นั้นก็ย่อมเป็นผู้ที่มองเห็นชัยชนะเหนือผู้อื่นนั่นเองครับ